โอเคโอเคนะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
อันดับแรกต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกับรางวัล
ขอบคุณครับ ดาวรุ่งยอดเยี่ยม
เอ่
อ่า
อแต่รอบนี้รับเป็นคู่เลยนะคะ
ครับผม
รับเป็นคู่เป็นรางวัลที่สองพวกเราสองคนนะฮะ
ใช่นี่
เพราะฉะนั้นเราจะมั่นกันแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
มันไม่มั่นหรอกมั้งวันนี้เออเป็นยังไงบ้างไงอ่ะพูดถึงความรู้สึกหน่อยวันนี้
เอ อ เอาจริง <laughs> เห็นรายชื่อผู้เข้าชิงตอนแรกเนี่ย นี่คือแบบ แต่ละคนคือดาวรุ่งกันทั้งนั้น ทั้งผู้ทั้งโทมัสก้องนะครับ พี่วิลลี่เบฟทุกคน
เพื่อนๆเยอะมากในนั้น
จริงคือผลงานทุกคนนี่คือเขาก็ ระดับ top top ปังๆกันทั้งนั้นก็ อยากให้รางวัลนี้กับทุกคนเหมือนกันครับ
พี่เสี่ยวมากเลย
<laughs> นี่ครั
<laughs> พี่เสี่ยวมากเลย
บ <laughs>
คือเพื่อนๆแบบเป็นแบบดอมินีเยอะมากก็อยากแบบ อยากให้ทุกคนได้ รางวัลเหมือนกันครับ
อ่าให้แต่ละคนขอบคุณหน่อย
ก็ ขอบคุณทางคมชัดลึกอวอร์ดก่อนแล้วกันครับ ที่ มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับให้กับพวกเราสองคนพูห์พาเวล <laughs> เป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยม ก็ จะทำต่อๆไปในซีรีส์อีกสองเรื่องที่กำลังจะ on ในปีนี้
อ่า ใช่
ซึ่ง on อยู่หนึ่งเรื่อง และก็อีกเรื่องหนึ่งสิงสาราตายก็เราจะใช้รางวัลนี้เป็นกำลังใจในการถ่ายทำให้ดีที่สุดครับ
ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วกันที่ support พวกเราแล้วก็ขอบคุณทางคมชัดลึกนะครับที่ ร่วมใจกันโหวตให้พวกเราได้เป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็เหมือนรางวัลเนี้ยจะเป็นเหมือนรางวัลที่จะทำให้พวกเราเนี่ยคอยผลักดันตัวเองแล้วก็มั่นใจในการทำงานมากขึ้นแล้วก็ มั่นใจว่า เวลาที่เราทุ่มเทเต็มร้อยเนี่ยมันจะออกมาดีแน่ๆก็ยังไงก็ฝากผลงาน Pit Babe สองกับสิงสาลาตายด้วยครับผม
อ่าอ่ามาถึงซีรีส์แล้วเนอะสอง อี พี แล้วรบกวนพี่ภูวางเหมือนไม้เสี่ยวโดนหน้าพี่พาเวลมาก
เออยิ่งแพงๆอยู่จมูกเนี่ย
อ่ะถือซ้ายให้ก็ได้ นี่
เออเป็นยังไงโอ้
โอ้
เป็นยังไงบ้างสองอี
อันนี้เราได้
พี ไปแล้ว
ก็หวานดีไม่มีอะไรเลย
ไม่นะ อี พี ที่สองมันแบบ
หวานมาก
ดอกไม้แอบเดือดอยู่เหมือนกันนะ
เออ
คือมันแอบเดือดในใจ เพราะว่าเขาเนี่ยเขา เขาไปเจอวิลลี่ แต่ว่าเขาไม่ยอมบอกเรา เราก็แกล้งถาม มันก็เลยแอบมีแบบ ความไม่มั่นใจในตัวเองขึ้น ว่าทำไมทำไมเขาถึงโกหกเรา
ส่วนเบฟเนี่ยก็รู้สึกว่าไอ้วิลลี่เนี่ยมันก็เป็นแค่หอยทากตัวหนึ่งเราก็ไม่รู้สึกว่ามันสำคัญอะไรในชีวิตเราก็เลยไม่ได้อยากบอกชาลีแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นแม่เบฟกับแม่ชาลีนะไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะตอนนี้พวกเราจะกลับมารักกันดีใน อี พี สามนะจ๊ะ
จริงเหรอคะมันจะ
จริงเหรอ
แน่นอน
มันจะไม่เป็นแบบเมฆบางๆแล้วแบบฝนมันจะตกหรือเปล่า
เออ ค่ปัญหามันเริ่มเข้ามา
ก็ไม่แน่
น้ำมันเริ่มเข้าเรือเรือมัน
มันยังไม่จมมันยังไม่จมตอนนี้มันแค่แบบมีรูนิดๆหน่อยๆเราจะปะได้
<laughs> เอ อ
แล้วแล้วยังไงน้องชาลีจะแบบจะแก้ไขปัญหาครั้งนี้ยังไง เพราะว่า
ก็
แลบก็ต้องไปแฟนก็ต้องห่วง
เวลาไม่ค่อยจะมีให้เลยอ่ะโอ้โหต้องไปแบบ
ไม่เป็นไร
ยาสลายทักษะก่อน
ไม่เป็นไรพี่เข้าใจทุกอย่างเพราะฉะนั้นเวลาหนูไปทำงานเนี่ยพี่อยู่กับวิลลี่ก่อนหนูค่อยกลับเอ้ยเอ้ยไม่ใช่เอ้ย
อ้าว อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้อันนี้นอกบทนอกบทไม่ใช่ไม่มี
ไม่คือมันมันเหมือนเป็นบททดสอบของชาลีเว็บที่ใช้ชีวิตคู่กันแล้วกันครับถ้าเราผ่านเอ่อสึนามินี้ไปได้เรือเราอาจจะแข็งแกร่งขึ้น
อ่า จริงสงสารเอาจริงๆผมสงสารชาลีเบฟมากนะไม่เหมือน PoohPavel ที่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
เอ
เอ้
นะครับ
อ
ยมันจะอะไรขนาดนั้น
เออ
อ่ะแต่ว่าแบบ อี พี สองก็เห็นการกลับมาของคุณโทนี่แล้วก็ตัวละครอื่นๆแบบมาครบเลยนะ
ใช่
แต่ละตัวนี่คือมีเรื่องราวมากมายแล้วก็พร้อมกับมาสร้างปัญหาเลย
รอบนี้คุณโทนี่เขากลับมาพร้อมที่จะแบบทำความปั่นป่วนให้กับ Hex Hunter มากๆแล้วก็ เขาไปย้อมสีผม Purple Shampoo มายิ่งพร้อมกลับมาในแบบไฉไลมากขึ้นนะฮะ
อ่าผม
มันจะเดือดขนาดไหน อี พี สามเรา
อี พี สามจะเดือดขนาดไหน เรียกว่าเป็นการเล่าเรื่อง
ดูจากตัวอย่างละ
เป็นการเล่าเรื่องใน มุมที่ ทุกคนสงสัยต่อจาก อี พี สองแล้วกันว่าแบบเฮ้ยมันจุดชนวนขึ้นมาแบบนี้แล้วมันจะเกิดยังไงต่อ
อ่า อ่า
ก็ต้องรอดูว่าแบบชาลีเนี่ยจะไปเจออะไรเพิ่มเข้ามาอีก จะมีปัญหาอะไรเพิ่มอีกไหม
ครับ
จะขมกว่าเดิมไหมดีกว่า
ส่วน แม่แม่น้องเบบนะครับผมก็เอ่อ ฝากไว้คอยช่วยเชียร์ให้ช่วยให้เอ้ยคอยช่วยให้กำลังใจผมด้วยแล้วก็ถ้าอยากจะตีผมเนี่ยช่วยเลือกไม้มาสักห้ารูปแบบนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเองนะว่าจะให้หวดแบบไหน
เออ มาหมีชาลีก็จะพาผมหนีออกจากบ้านกลับมาบ้านแล้วนะ
ถ้ากลับบ้านวิลลี่มันมานะคุณต้องอยู่ปกป้องผม
อ้าวคุณไม่ตามตามตัวผมกลับไปเหรอ
บ้านอยู่ไหน <laughs> บ้านคุณอยู่ไหน
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
คุณบอกผมซิ
อี พี ที่ผ่านมาคุณก็ลงโทษเขาอยู่นะ
เออเขาเรียก
ทำเหมือนจะไม่รู้ตัว
เขายังสนุกสนาน enjoy อยู่เลยปิดตาฟรึบนี่
เราเหมือนแบบว่าเฮ้ยป๊าป๊าเล่นอะไรอ่ะมาม่าชอบนะเราไม่รู้ตัว เราคิดว่าแบบอยากเล่นแบบว่า
ยัง
role play
ยังไม่รู้ตัวอีก
เออ
แล้วอย่างนี้ อี พี สามจะมีแบบซีนอย่างหวานๆอย่างนี้ให้เห็นหรือเปล่าหรือว่ามันเป็น
อันนั้นไม่หวานเท่าไหร่นะผมว่า
หวานแบบเดือดๆไง
<laughs> หวานแบบเดือดเดือด
มีคนยิ้ม
เออ
<laughs> ก็หวาน
มันจะหวานมันจะมันจะหวานแบบเดือดๆหรือหวานแบบ soft
คือเปิดมาสอง อี พี นี่เรา สอง mood เลยนะเปิดมาซีนแรกของ อี พี หนึ่งนี่ก็
ครับผม
ก็หวานหวานจ่อยเลยอันนั้นน่ะ
หวานจ่อย
แล้วมา อี พี สองเราก็เปลี่ยน mood หน่อยให้มันเป็นหวานเดือดหวานเดือด อี พี สามจะเป็นยังไงต้องรอติดตามอีกสองวันเองเราจะเห็นแล้วว่ามันจะหวานหรือขมหรือว่า
ได้เห็นแล้วได้เห็นแล้ว
กลับมารักกันเหมือนเดิม
อ่า
ๆอ่าเรียกได้ว่าแต่ว่าออกออกมาสอง อี พี ก็คือแบบว่าขึ้นเทรนตลอดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแค่ขอบคุณแฟนๆหน่อยไหมแบบที่แบบแบบพอมาซีซั่นสองเรา support เรา
ก็จริง อยากจะขอบคุณแฟนๆ ทุกคนมาตลอดระยะเวลาที่อยู่กับเราตั้งแต่ Pit Babe The Series หนึ่งนะครับ จนวันนี้ Pit Babe The Series สอง ได้ on air มาสอง อี พี ก็เป็นถือว่า ซีรีส์ภาคต่อเนี้ยเป็นการขอบคุณ thank you แฟนๆ แล้วกันครับที่ คอย
support พวกเรา
สนับสนุน ให้กำลังใจแล้วก็ อยู่กับพวกเราในทุกๆก้าวการเดินทาง
ครับผม
รางวัลนี้ก็ อยากจะให้กับแฟนๆ ทุกคนทั้งคมชัดลึกอวอร์ดนี้แล้วก็ Pit Babe The Series สอง อี พี ต่อไป
ส่วนผมก็อยากขอบคุณแฟนๆเหมือนกันที่คอย support พวกเรามานะครับ ก็หวังว่า Pit Babe ซีซั่นสองเนี่ยจะมอบความสุขให้คุณเหมือน ซีซั่นแรกนะครับ แล้วก็เนยลูกถ้าหนูดูอยู่นะ ถ้าหนูจะดู Pit Babe สองเนี่ยก็ไม่ต้องดูเต็มตานะลูกดูประมาณนี้พอปิดตาหน่อยนะ
อ่า อ่าปิดตาน้องเนยอ่ะ
เพราะว่ามันจะแบบมันจะแบบมันโตแล้วอะลูกนะ
มันหอมมันหอม
เออพ่อคิดถึงนะลูกนะ
อ่า
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อืม
อันนี้ไม่ต้อง